สวัสดีค่ะ สำหรับตัวดิฉันนะคะก็ชื่อว่า นางวิสรุตาเดชบุรัมนะคะ เป็นหมอดินอาสา อยู่บ้านหนองคูนตำบลบัวค้ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ
พื้นที่ตำบลบัวค้อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ประสบปัญหาดินเสื่อมโทรม ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ นางวิศรุตา เดชบุรัม หมอดินอาสาประจำหมู่บ้านหนองคูน ตำบลบัวค้อ อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ได้ขอรับคำปรึกษาจากสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคาม ถึงวิธีการจัดการดินในพื้นที่การเกษตรของตนเอง ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ ทางสถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคาม ได้ให้คำแนะนำวิธีการจัดการดิน พร้อมแนะนำให้ใช้บัตรดินดี สถานีพัฒนาที่ดินมหาสารคาม สนับสนุนปัจจัยการผลิตทางการเกษตร แก่นางวิศรุตา เดชบุรัม เพื่อใช้ในการปรับปรุงบำรุงดิน ได้แก่ เมล็ดพันธุ์ปอเทือง ปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ วัสดุปรับสภาพดินโดโลไมต์ ตามแนวทางการจัดการดินของกรมพัฒนาที่ดิน กรมพัฒนาที่ดินมุ่งพัฒนาแก้ไขปัญหาดินให้กับเกษตรกร เช่น ปัญหาดินเค็ม ดินเปรี้ยว ดินอินทรีย์ ดินทราย และดินตื้น หรือการใช้ประโยชน์ที่ดินติดต่อกันเป็นเวลานาน ขาดการปรับปรุงบำรุงดิน ทำให้ดินเสื่อมโทรม โดยปลูกพืชเชิงเดี่ยว หรือการไถพรวนไม่ถูกวิธี ดังนั้นวิธีการที่จะช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินได้แก่ เพิ่มอินทรีย์วัตถุ ไถพรวนดินเท่าที่จำเป็น จัดการศัตรูพืช และธาตุอาหารอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ปล่อยให้หน้าดินว่างเปล่า ใช้ระบบการปลูกพืชที่หลากหลาย
สำหรับมื้อนี้นะคะ ตัวดิฉันนะคะก็สิมาแนะนำการใช้บัตรดินดีนะคะ สำหรับบัตรดินดีนะคะ ก็สิสแกน QR code เข้าไปนะคะ ข้างบนก็สิเป็นบัตรดินดี ส่วนข้างล่างก็เป็นดินของฉันนะคะ สแกนเข้าไป แล้วก็จะมีลิงก์ขึ้นมานะคะ ค่ะแล้วเขาใส่รหัสก่อนนะคะ แล้วก็ข้างล่างนะคะ รหัสดินของฉัน แล้วก็มันสิออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะค่ะ บัดนี้ก็มันสิมีข้อมูลผู้ถือบัตรนะคะ แล้วก็ข้อมูลที่ตั้งแปลงแล้วก็รายละเอียดชุดดินนะคะ พอจะเปิดหน้านี้เบื้องแล้วนะคะก็เปิดไปเบื้องหน้าที่ต่อไปนะคะ คำแนะนำจากเจ้าหน้าที่นะคะ ว่าเพิ่นเนี่ยสิได้ใส่ปุ๋ยเท่าใดนะคะ จังสิถูกต้องนะคะ อันนี้ก็เลยมาเฮ็ดน้ำหมักใส่เองเนาะค่ะ บัดนี้มาเปรียบเทียบกับตะเคมีเนี่ยเฮาเฮ็ดมาเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้แต่ปี62เฮาเริ่มมาเข้าเป็นหมอดินอาสา บัดนี้ตะกี้มันได้2 ตันครึ่งเนาะค่ะ บัดนี้พอถ้าเฮามาเฮ็ดใส่ปุ๋ยอินทรีย์ใส่เองนี่เนาะค่ะ3 ตัน 3 ตัน 2เนาะค่ะเดี๋ยวนี้คือความเปรียบเทียบมันได้เนี่ย ก็ลางคนก็ว่ามันบ่ได้บ่แม่นดอก แต่ได้อีหลีถ้าเฮาขยันเนาะค่ะ
บัตรดินดี ใช้แล้วได้ความรู้ดี รับบริการดี สนับสนุนสิ่งดี ๆ ค่ะ